ครับผู้ใดที่ ตัดต่อในแอป CapCut บ่ทันเป็นเทียเนาะนะครับ ผู้เป็นก็เป็นผู้บ่เป็นก็มีนะครับ พ่อใหญ่เชิญสิมาสอนในตอนที่ ไผยังบ่ทันเป็นนะครับเอามาตัดต่อกันเลย ก่อนมาชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆ ไว้ แบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆ ส่วน CapCut มันเป็นประมาณประมาณนี้เนาะ CapCut แอป CapCut ตัวนี้ถ้าผู้ใดยังบ่ทันมีก็คือ โหลดลงมาเลยโหลดเข้าโทรศัพท์มาแล้วก็ตั้งค่าให้ได้เลยนะครับเนาะอ่ะไปเขาแตะเข้าไป เขาแตะเข้าไปเสร็จปั๊บเห็นตัวนี้บ่เออเขาก็มาแตะที่ตรงโปรเจกต์ใหม่เนาะแตะเข้าไปเลยโปรเจกต์ใหม่แต่ที่นี่เขาสิเอาคลิปใดล่ะนะครับมันมีคลิปอยู่เอ่อสามสี่คลิปนี่จ้ะนะครับแต่ว่าเขาสิให้เอามาต่อกัน เขาก็เลยแตะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งที่เอาคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะเอาคลิปนี้ หนึ่งคลิปเขาแตะตรงวงกลมตรงนี้เนาะสองคลิป สามคลิป อ่า สามคลิป สี่คลิป นี่ตรงนี้อ่าแค่นี้พอละเนาะเอาแค่นี้พอบัดที่นี่เขามาแตะเพิ่มอีตรงนี้ดินี่นี่เพิ่ม เพิ่มสี่อ่าเพิ่มสี่หมายความว่ามีสี่คลิปเขาก็มาแตะเพิ่มเลยปึ๊บเข้ามา แตะเพิ่มเข้ามามันก็ที่เป็นประมาณนี้เลยแบบเนี้ยนี่เห็นบ่เป็นประมาณนี้นี่ นี่เห็นบ่เห็นเป็นทางยาวเนี่ยแม่นเลยแล้วตรงนี้เป็นลูกศรเนาะลูกศร ไว้เล่นนะนะครับเอาลองแตะเล่นเบิ่งสิ อ่ามันก็สิประมาณนี้เด้อ อืมอันนี้วิธีการเอามาต่อกันละฮะ อ่าตอนนี้เอามาต่อกันแล้ว ฉะนั้นเขาต้องการ เขาต้องการให้เสียงมันเพิ่มขึ้นเขาแตะตรงนี้ที่หนึ่งเด้อเขาแตะตรงตรงตรงเนี้ยเขาแตะไปที่หนึ่งมันสิขึ้นขีดขาวๆเนี่ยมันเป็นเส้นขาวอยู่รอบเนี่ย แสดงว่าเขาจะต้องเฮ็ดรายการอีตัวนี้อยู่นะครับเนาะนะแต่ที่นี่เขาอยากเพิ่ม เพิ่มเสียงเนาะเพิ่มเสียงเขาก็เลยเลื่อนมาเลื่อนมาเบิ่งที่เสียงเสียงเป็นลำโพงเด้อเป็นลำโพงนี่นี่นี่เป็นลำโพงอยู่ตรงนี้นะอ่าเขาแตะเข้าไป ปึ๊บเขาแตะเข้าไปปั๊บตอนนี้มันได้ครึ่งหนึ่งเนาะเสียงมันมีอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเขาอยากเพิ่มเสียงขึ้นอีกเขาก็ลูดเลยลูดตรงนี้ลูดมาให้มันเต็มเลย นี่ประมาณนี้แล้วก็มาแตะ อ่าผูกอีกทีหนึ่งแบบนี้เลย อ่ะ นี่ละไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเขาแตะตรงนี้เที่ยนึงมันก็สิหายไปอ่าอ่ามาเบิ่งอันนี้อันนี้สิรวบรัดให้เบิ่งเนาะ มาเบิ่งตรงนี้อ่ามาเบิ่งตรงหม่องต่อนี่หม่องต่อนี่เป็นยังไง เอ่อตอนนี้สามนาทีห้าสิบห้าวินะเอามาต่อกันแล้วนะได้สามนาทีห้าสิบห้าวิ ปั๊บมองต่อมองนี่อ่าเบิ่งมาเบิ่งใหม่ที่อ่า ปึ๊บมันบ่สวยเนาะมันบ่สวยเฮาแตะอีตรงตรงตรงมองต่อเนี่ยแตะที่หนึ่งปึ๊บมันเป็นจังซี่ก็เป็นจังซี่ปั๊บ บัดที่นี่เฮามาหาอ่าเอ่อเขาเอิ้นว่า intent intent เฮามาหาที่ว่า เอ่อเฮาสิเอาอันใดที่มองต่อมันสิพิ้วแต่อย่าไปเอาอันที่มันมีเพชรตรงนี้เด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้เสียเงิน ตรงนี้คือมันเป็นเอ่อ พิเศษนะมันเสียเงินมันถ้าเฮาบ่เสียเงินเฮ็ดบ่ได้เด้อ เอ่อแต่ว่าทางพ่อใหญ่เชิญมักเอาก็คือ mix ตัวนี้นะเฮาแตะ mix ตัวนี้เลย อันนี้ความยาวเฮาจะเอาเท่าใดเฮาก็เลื่อนไปเลยเอาความยาวเท่าใดเฮาเลื่อนไปแล้วก็แตะถูกเข้าไปอ่าลองกลับมาเบิ่งที่ แม่นบ่
โหระพา
ปึ๊บเอ่อเบิ่งแล้วดูดีเนาะเอ่อบัดที่นี้เฮามาแตะอีตัวนี้เสียงมันอ่อนไปเฮาก็มาแตะ
นี่ก็เก็บ
แตะไปที่หนึ่งให้มันมีนี่ให้มันมีเส้นแบบนี้เลย เส้นสีขาวรอบแบบนี้แล้วก็มาเลื่อนมาหาลำโพงตรงนี้เนาะแตะลำโพงตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็เลื่อนไป แล้วก็กดถูกเข้าไป
นี่ก็เก็บผักอีตูนี่
แตะตรงนี้อีกที่หนึ่งมันก็จะหายไป นี่อันนี้มาเก็บอีตู <laughs> เอ่อแมงลักเนาะใบแมงลักเอาไปใส่แกงผำเนาะ มาเบิ่งอันต่อไปบัดเนี่ยอันต่อไปคือกันนะตรงนี้เฮาก็เฮ็ดคือกันนะเฮาแตะตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็มาแตะมิกแล้วก็อ่ามาแตะมองต่อตรงนี้แล้วก็แตะถูกตรงนี้
หลังจากเก็บผักอีตูมา
แล้วก็ตรงนี้เฮามาเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงเฮาก็ ไป เอ่อที่ลำโพงคือเก่าตรงนี้ปั๊บอ่าแล้วก็เพิ่มเสียงให้เต็มเลยแตะถูกอีกที่หนึ่ง
หลังจากเก็บผักอีตูมาแล้วก็
อ่า
เคี่ยวไปได้จักหน่อย
แตะอีกข้างหนึ่งหน้าจอช่องว่างน่ะมองว่างอีกที่หนึ่งมันก็สิประมาณนี้ เนาะ อ่าตรงนี้ อ่าตรงนี้เขาก็แตะคือเก่าล่ะ เอาแบบเก่าแบบนี้เนาะ อ่าแล้วก็มาแตะ เอ่อมา ดึงตรงนี้ขึ้นไป
ข้าวข้าวสวยเนาะ
บวกบวกอีกที่หนึ่งตรงนี้เสียงมันหน่อยเขาเพิ่มขึ้นไปอีก มาแตะ ตรงลำโพงอีกที่หนึ่ง ปุ๊บตรงนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นไปให้เต็มเลย
ครับและแล้วก็
แล้วก็แตะบวกเข้าไป
เสร็จเรียบร้อย
แตะนี่อีกที่หนึ่งมันจะหายไป
นะครับมาเอามากินกันเลย
นี่แหละประมาณนี้ อืม อันนี้อันนี้บ่ได้ตัดออกนะอันนี้บ่ได้ตัดออกเลยมีแต่ต่ออย่างเดียวอ่า คันว่าเฮาสิใส่ เฮาสิใส่เป็นตัวหนังสือเอ่อเป็นตัวหนังสือเฮาใส่ได้แต่ว่าอย่าให้เกินสี่วิเด้ออย่าให้เกินสี่วิเดี๋ยวเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนึงเนาะเอ่อเฮาสิไปไว้หม่องใดก็ได้อ่าตรงนี้เลยก็ได้อ่าเอาตัวตรงนี้เนาะเฮามาแตะตรงนี้เด้อตรงข้อความนี่นี่นี่ข้อความตรงนี้แตะข้อความเข้าไป พอข้อความเสร็จปั๊บแล้วก็มาแตะตัว A บวกตรงนี้นะครับ A บวกตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยสิพิมพ์อีหยังล่ะ อ่าสิพิมพ์อีหยัง แกง แกงไข่แกงไข่ผำเนาะ แกง กอแองอ แกงไข่ ขอไข่ เอ่อไข่ผำผำเขียนยังไงผำ ขอพึ่งเนาะ ขอ อะ มอ ผำแกงไข่ผำจังซี่บ่เออเฮาสิขยายเฮาขยายได้หรือเออเฮาขยายได้ นี่เฮาขยายแบบนี้ก็ได้ นี่ขยายแบบนี้เฮาสิใส่ ใส่สไตล์สไตล์สไตล์ก็คือเฮาแตะตรงสไตล์ตรงนี้เนาะแตะปั๊บเฮาก็มาเลือกเบิ่งเบิ่งสีเออเบิ่งสีเออเฮาสิเอาตัวนี้ นี่เอาตัวนี้ พอเอาตัวนี้เสร็จปั๊บบัดที่นี่ มาแตะถูกหรือบ่เนี่ยแตะถูกตรงนี้เด้อ ปึ๊บถูกอันนี้คือ สี่ วินะตรงนี้คือ สี่ วิแล้วอ่าอย่าไปอย่าไปเพิ่มขึ้นเด้อถ้าเพิ่มขึ้นมันผิดกฎ นะมันผิดกฎมันบ่ได้ได้แค่ตรงนี้บัดที่นี่เขาต้องการอยากให้อีตอนเข้าตอนออกมันพิ้วให้จังไดอ่ามาเลื่อนเบิ่ง มาเลื่อนเบิ่งตรงนี้ ภาพเคลื่อนไหวตรงนี้เด้อนี่ภาพเคลื่อนไหวเขาแตะปั๊บเข้าไปเลยภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ อืมรอเหตุงานก่อนอ่าอันนี้ตอนเข่าเนาะตอนเข่าเขาสิเอาแบบใด อ่าตอนเข่าเขาสิเอาแบบใดเอาแบบนี้ก็ได้เออเอาแบบนี้ก็ได้แตะเข้าไป เออนี่ นี่นี่นี่ตัวหนังสือมันก็สิเลื่อนมาจังซี่เนาะแต่ที่นี่ที่ตอนออกล่ะออกแบบใดเขาแตะตรงออกเลยแตะตรงออก อืมเบิ่งที่ออกแบบใด ปึ๊บเออเอาเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเอาตรงนี้แบบออก เออตรงนี้ เขาเลื่อน แบบนี้ก็ได้นี่แล้วก็แตะถูกตรงนี้เด้อ ถูกปั๊บนี่ ปึ๊บนี่เอามาเบิ่งที่บัดเนี่ย เลื่อนไป
เพื่อนๆแกงผำเด้อ
ปึ๊บนั่นมันก็ที่ขึ้นแล้วก็ออกวืบหายไปเนี่ยโอเคเลย นี่ได้แล้ว หนึ่งคลิปเนาะแต่ว่าเรื่องอย่างอื่นเขาติดติดสติกเกอร์ก็ได้เด้อติดสติกเกอร์นี่สติกเกอร์อยู่ตรงนี้เห็นบ่เห็นสติกเกอร์บ่อ่าแตะสติกเกอร์เข้าไปเออเขาติแตะสติกเกอร์แบบใดก็ได้เอาสติกเกอร์แบบใดล่ะ เออเขาก็เลื่อนเบิ่งเออเลื่อนเบิ่งไป อืมอย่าไปเอาอันที่มันมีเพชรยังสี่เด้อถ้ามีเพชรนี่เอาบ่ได้เพราะว่า เออมันต้องเสียเงินก่อนเนาะอืม เอาแตะยังไงดีอ่ะจะเอาลูกศรก็ได้เด้ออันนี้ลูกศรตัวนี้ก็ได้อ่า พอเอาลูกศรเสร็จปั๊บเอามาแตะ อ่า นี่ แล้วก็เขาขยายก็เอาตรงนี้ขยายก็ได้นี่ขยายอ่าเลื่อนขึ้นไปนี่เลื่อนขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ นะอ่า มันสิเป็นแบบนี้เลยเอาเบิ่งที่เป็นไงปึ๊บ นี่ อ่าแต่ว่ามันมันนั่นเกินเขาแตะตรงนี้อีกที่เด้อแตะตรงเหลืองๆเนี่ย แตะอีกที่หนึ่งมันที่ขึ้นแบบนี้เขาก็เลื่อนขึ้นไป สักหน่อยหนึ่งโอเคบ่นี่ นี่แหละนี่แหละแบบนี้เลยอ้าวลองเบิ่ง ปั๊บ นี่ สวยงามบ่ นี่ละ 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 เออ ก็สิประมาณนี้เด้อ อ่า ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ นะครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง เอ่อ พยายามฝึก พยายามเบิ่ง มันก็สิฮู้เองล่ะนะ อ่ะ พอเสร็จแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย เสร็จแล้วตรงนี้คำว่าส่งออกเนาะ ส่งออก เฮาก็แตะส่งออกเลย ถ้าหาก เอ้ย ก่อน ก่อนที่แตะส่งออก เฮาไปเบิ่งทางท้ายสุดเด้อ อย่า อย่าลืม อย่าลืม เมื่อกี้ลืมเนาะ อ่า ท้ายสุด ท้ายสุดมันสิมีตัวนี้เด้อ เนี่ย นี่ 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 เห็นบ่ ท้ายสุดมันสิมีตัวนี้ขึ้นมา เฮามาแตะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืม เพราะมันมีโลโก้อยู่ เฮาแตะตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็เบิ่งข้างล่างเด้อ ข้างล่างเฮาเลื่อนไป มันมีบอกว่า อ่า นี่ลบนี่ ลบคือถังขยะนี่ แตะเข้าไปเลย ลบปั๊บ โอเค บ่มีแล้ว อ่า บ่มีแล้ว ก็สิสุดแค่ตรงนี้เนาะ บัดนี้แตะส่งออกตรงนี้เนาะ ปึ๊บ อ่า แตะส่งออก มันก็สิวิ่งจนว่ามันรอบแหละ จนว่ามันรอบสุดเลย อ่า จนว่ารอบสุดเลย อ่า เดี๋ยวเบิ่งให้มันสุดเนาะ ถ้าว่าคลิปยาวมันก็สิช้าหน่อย แต่คลิปสั้นมันก็เร็ว อ่า เอาไปฝึกเฮ็ดเบิ่งเด้อ ให้สิมีเสียง เอาเสียงเพลง เอาเสียงอิหยังเข้ามาได้คือกัน มันสิเบิ่งอะข้างล่าง อ่า โอเค พอเสร็จแล้วเฮามาแตะตรงนี้เนาะ อืม เฮามาแตะตรงเสร็จสิ้นปึ๊บ อ่า แล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ เอาออกได้เลย อ่า คลิปที่อยู่ในคลังภาพตรงนี้นะ ที่อยู่ในคลังภาพตรงนี้เลย อยู่ที่ เอ่อ จากนาทีนะ อยู่ที่สองนะ เอ่อ สาม สามนาทีกว่าเนาะ อยู่สามนาทีกว่า เอ่อ มันอยู่ในนี่ล่ะ แต่อยู่หม้องใดเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน อืม หาเบิ่งก่อน หาดู หาดู อยู่ตรงไหน เออ เดี๋ยวค่อยหาเนาะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าหน่วยความจำมัน มัน มันเต็ม นี่ตัวนี้ อ๋อ อยู่นี่ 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 อันนี้มันเป็น iPhone เนาะ แต่ละ แต่ละเครื่องมันสิบ่คือกันเนาะ อยู่ตรงใดเนาะ อ่า เราแตะเข้าไปปึ๊บ นี่ สามนาที อยู่ตรงนี้ปั๊บ อ่า เราเปิดเสียงขึ้นมา นี่ มันก็สิประมาณนี้เลย นี่ ประมาณนี้เลย
หมูมันเหนียว
<laughs>
หมูเหนียวเขียวๆสักหน่อย
อ่า จะเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง นี่ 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 เอาไปลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง ไอ้ลูกศรที่ว่านั่นน่ะ นี่ โอเคบ่ นี่ละ เอาแบบนี้เลยเนาะ โอเค ให้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ